ตำนาน มนุษย์หิมะเยติ Abominable Snowman หรือที่ชาวเชอร์ปาเรียกว่าเยติ มีประวัติอันยาวนานมากที่สุดในบรรดาเรื่องราวของมนุษย์วานรทั้งหมดของชาวภูเขา มันเข้าไปพัวพันอยู่ในความเพ้อฝัน ศาสนา ตำนาน เล่ห์ลวง และการค้า คนที่เคยเห็นมันเป็นบุคคลที่เชื่อถือได้ ข้อมูลของมันถูกนำมาวิเคราะห์ รอยเท้าถูกบันทึกภาพไว้และทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง มันถูกจัดให้เป็นตำนานโดยนักบุกเบิกในปลายยุค 1950 และ 1960 และตอนนี้หลักฐานการดำรงอยู่ของมันดูเหมือนจะหนักแน่นขึ้นทุกวัน นักเดินทางคนหนึ่งที่จะเดินทางเข้าไปยังกาฐมาณฑุต้องเข้าไปพัวพันอยู่ในธุรกิจของเยติก่อนที่เขาจะไปถึงเนปาลซะอีก สายการบินแห่งชาติเนปาลบินเฉียดไปบนเขตภูเขาที่ต่ำที่สุด ผ่านหมู่บ้านที่ตั้งกันอยู่อย่างสเปะสปะบนยอดเขา จากนั้นในทันทีทันใดแนวของยอดสูงสุดของเทือกเขาหิมาลัยก็ปรากฏแก่สายตาเป็นสีขาวหยัก ส่วนที่เหลือถูกกันออกไปโดยเมฆ เป็นหมู่บ้านลึกลับชนเผ่าที่ไม่มีใครรู้จัก เยติดูจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ เป็นตำนานที่มีค่าทางพาณิชย์ บางทียังอาจเป็นรายได้หลักของประเทศเนปาลที่ได้จากชาวต่างชาติ เรื่องราวของเยติเป็นอสุรกายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเทือกเขาหิมาลัย เป็นตำนานในหมู่ของชาวเนปาล โดยเฉพาะชาวเชอร์ปาผู้ที่อาศัยอยู่บนภูเขาสูงในร่มเงาของเทือกเขาเอเวอเรสต์ เด็กหญิงชาวเชอร์ปาคนหนึ่งที่ชื่อลาฮาโดมินิก เธอเล่าว่าเธอนั่งอยู่ที่ริมลำธารเพื่อดูฝูงจามารีของเธอ และเธอได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง เธอหันไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่มีชีวิตคล้ายลิงตัวใหญ่ มันมีดวงตาที่ใหญ่โตและกระดูกโหนกแก้มที่นูนขึ้นมา ตัวของมันปกคลุมด้วยขนสีดำและน้ำตาลแดง มันตรงเข้าคว้าตัวเธอและแยกเธอไปยังลำธารแต่ดูเหมือนเสียงกรีดร้องของเธอจะทำให้สัตว์ตัวนั้นตกใจจนปล่อยเธอลง จากนั้นมันก็เข้าโจมตีจามารีสองตัวของเธอ มันฆ่าตัวหนึ่งโดยการทุบและอีกตัวโดยการจับเขาและบิดคอ เหตุการณ์นี้ได้ถูกรายงานไปยังตำรวจท้องถิ่นและตรวจพบรอยเท้าของมัน หลักฐานของเยติแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆ คือรอยเท้าผู้ที่พบเห็นตัวมันและหลักฐานทางกายภาพ เช่นกะโหลกและหนังของมัน รอยเท้าเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความสนใจอย่างมาก มีการรายงานถึงรอยเท้าของมันโดยชาวตะวันตกตั้งแต่ปี 1887 และหลังจากนั้นโดยเจ้าหน้าที่ของกองทัพอังกฤษผู้หนึ่งบนเทือกเขาเอเวอเรสต์ที่ระดับความสูง 6,400 เมตร ในปี 1921 มันเป็นรูปถ่ายรอยเท้าที่น่าสนใจ F.S. สมิธีเป็นคนแรกที่ถ่ายภาพไว้ที่ความสูง 5,029 เมตร ในปี 1937 ภาพถ่ายของอีริก ชิปตัน ที่ถ่ายโดยมีขวานขุดหิมะวางไว้ข้างๆ เพื่อเทียบสัดส่วน เป็นจุดเริ่มต้นของการค้นหาอย่างจริงจัง ในปี 1978 แม็กนิลลี่ นักสำรวจชาวอเมริกันพบรอยที่ชัดเจนและลึกพอที่จะหล่อปูนปลาสเตอร์ได้ ศัลยแพทย์นักไต่เขาชาวอังกฤษ ไมเคิล วาร์ดอยู่กับอีริก ชิปตันในปี 1951 เขาได้ทำการบันทึกภาพรอยเท้าไว้ตอนที่พวกเขาอยู่ทางตะวันตกของเทือกเขาเอเวอเรสต์ พวกเขาข้ามเขตภูเขากว้างใหญ่ในระดับความสูงประมาณ 19,000 ถึง 20,000 ฟุต และเข้าไปในเขตที่เรียกว่าช่องว่าง บนแผนที่ที่ปรากฏเป็นสีขาวสะอาดไม่มีลักษณะภูมิประเทศอยู่เลย บนธารน้ำแข็งสายหนึ่งมีร่องรอยของแพะภูเขาเดินข้าม และพวกเขาก็ได้เห็นอีกรอย เป็นรอยที่ชัดเจนและมีความแตกต่างอย่างมาก พวกเขาเห็นนิ้วโป้งของทุกรอย รอยนั้นตรงไปตามธารน้ำแข็งไกลหลายไมล์ ในบางแห่งจะเห็นได้ว่ามีรอยที่สัตว์ตัวนี้กระโดดข้ามช่องน้ำแข็งเล็กๆ โดยจะเห็นรอยนิ้วเท้าอย่างชัดเจน รอยเท้าจมลึกเกินกว่าที่มนุษย์จะทำได้ ในมุมมองของบางคนก็คิดว่ารอยเท้านั้นเป็นของสัตว์ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงจากภาวะแวดล้อมของดวงอาทิตย์และหิมะ อาจจะเป็นหมีสีฟ้าของทิเบต ซึ่งตัวมันเองก็เป็นสัตว์ที่หายากแทบจะกลายเป็นตำนานไปแล้ว หรืออาจเป็นลิงแลงกู เป็นที่รู้กันว่าอาศัยอยู่ที่ระดับความสูงดังที่กล่าวมา แม้แต่เสือดาวหิมะก็ยังถูกนำเข้ามาร่วมด้วย และจดหมายอีกฉบับหนึ่งที่เขียนส่งไปยังนิตยสารของอังกฤษ ได้เสนอความคิดเห็นว่ามันอาจเป็นนกอีกาปากแดง ซึ่งจากที่เคยมีการเฝ้าดูมันได้ทิ้งรอยเท้าที่เหมือนกับมนุษย์หิมะ เมื่อมันกระโดดขาเดียวไปบนหิมะ บรรดานักสำรวจพยายามค้นหาครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ค้นหาตัวมันไม่เจอ กลับเจอแต่รอยเท้าและกองอึที่อ้างว่าเป็นของมัน แม้จะไม่มีหลักฐานเจ๋งๆที่จะพิสูจน์ว่ามันมีตัวตนจริงๆ แต่ชาวบ้านชาวเมืองแถวๆนั้นและบรรดานักไต่เขา นักสำรวจที่เคยเจอกับมันมาแล้วต่างพากันเชื่อว่ามันเป็นสัตว์โลกผู้มีตัวตน ไม่ใช่แค่นิยายหลอกเด็กหรือตำนานชาวบ้าน และนี่เป็นบันทึกที่ล้วนเกี่ยวข้องกับเยติ ในปี 1832 ถึงปี 1979 ความพยายามและการค้นหาที่คว้าน้ำเหลว เริ่มต้นตั้งแต่ปี 1832 เป็นปีที่ชาวอังกฤษคนแรกเดินทางมาถึงประเทศเนปาล ซึ่งก็เป็นครั้งแรกอีกเช่นกันที่ชาวยุโรปได้ยินเรื่องโจษจันถึงสัตว์คล้ายลิงมีขนท่วนตัว หรือเยติ มนุษย์หิมะที่น่าสะพรึงกลัว กับฉายาอันเลื่องลือซึ่งชาวตะวันตกเป็นผู้ขนานนามให้ ปี 1887 คณะนักสำรวจชาวอังกฤษในสิกขิม รายงานพบรอยเท้าเยติบนภูเขาที่สูงถึง 16,000 ฟุตในสิกขิม นักพฤกษศาสตร์ในขณะนี้อ้างว่าเห็นสัตว์ใหญ่ชนิดหนึ่ง แต่ไม่ทราบว่าเป็นสัตว์ชนิดใด ปี 1888 พันตรี L.A. แวกเดลแห่งกองทัพบกอังกฤษ พบรอยเท้าเยติบนภูเขาสูง 17,000 ฟุตในสิกขิมเช่นกัน ปี 1921 พันเอกโอเวิร์ต เบอร์รี่ พบรอยเท้าเยติบนยอดเขาเอเวอเรสต์ในระดับความสูง 21,000 ฟุต ปี 1935 หนังสือพิมพ์ The International Press ตีพิมพ์เรื่องราวของเยติอย่างเกรียวกราวว่า ชาวบ้านในหมู่บ้านกัตทสุได้ช่วยกันขับไล่เยติที่เข้ามาฆ่าแกะของชาวบ้านตายไป2ตัว หมู่บ้านนี้อยู่ใกล้กับภูเขาหิมาลัย ปี 1937 แฟรงค์ สไมค์ได้รายงานว่าพบรอยเท้าเยติหลายคู่ตรงบริเวณด่านที่จะผ่านไปตอนกลางของประเทศเนปาล ซึ่งมีระดับความสูงถึง 16,500 ฟุต เขาได้บันทึกภาพเก็บไว้ นับว่าเป็นภาพถ่ายรอยเท้าเยติภาพแรก ปี 1938 เจ้าหน้าที่ดูแลพิพิธภัณฑ์ชาวอังกฤษคนหนึ่งจากกัลกัตตาอ้างว่าระหว่างที่เขาไปพักผ่อนในสิกขิม เขาถูกเยติลักพาตัวไปปล่อยทิ้งไว้ในถ้ำแห่งหนึ่ง ปี 1939 เจ้าหน้าที่ชาวอังกฤษ 3 คนในแคชเมียร์รายงานว่าเห็นสัตว์ใหญ่มีขนรุงรังที่ธารน้ำแข็งโคลาฮี ทีแรกพวกเขาคิดว่าเป็นลิงแรงกัว จนกระทั่งมารู้ว่าที่นั่นอยู่สูงเกินไปที่ลิงแรงกัวจะอยู่ได้ ปี 1941 ชาวยุโรปลี้ภัย 7 คนอ้างว่าเยติ2ตัวมากั้นทางที่จะข้ามไปด่านคัมบิจากทิเบตมาสู่สิกขิม ปี 1950 ยุคแห่งการล่าเยติเริ่มขึ้น คณะนักสำรวจจากหลายประเทศ อังกฤษ ฝรั่งเศส และสวิสได้ออกค้นหาเยติยังเอาเป็นเอาตาย แต่ก็พบเพียงรอยเท้าและกองอึของเยติเท่านั้น ในปีเดียวกันนี้ได้มีผู้พบชิ้นส่วนผิวหนัง ซึ่งอ้างว่าเป็นของเยติ นักวิทยาศาสตร์ได้ตรวจวิเคราะห์ดูแล้ว อธิบายว่าเป็นของลิงที่มีลักษณะคล้ายคน ปี 1965 ในคืนวันที่ 9 มิถุนายน วิลแลนด์ หัวหน้าคณะนักสำรวจชาวอังกฤษ เดินทางไปสำรวจภูเขาแอนนาปุระ รายงานว่าพบเยติอยู่ห่างจากเต็นท์ของเขาไม่ไกลนัก เขาเล่าว่าเมื่อเขาเดินออกมานอกเต็นท์ก็ต้องตกใจแทบช็อกเมื่อมองไปเบื้องหน้าไม่ไกลจากเต็นท์เท่าไหร่ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งจำพวกกอริลลายืนจังก้าอยู่เบื้องหน้าของเขา เขาจ้องตาแทบไม่กระพริบจนกระทั่งมันเคลื่อนร่างที่ใหญ่มหึมาของมันเดินลับหายเข้าไปในป่า ทิ้งไว้แต่รอยเท้า เช้าวันรุ่งขึ้นลูกหาบชาวเชอร์ปาอธิบายว่าเป็นรอยเท้าของเยติ ปี 1970 ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ เจนัส โทมัสซัก นักท่องเที่ยวชาวโปแลนด์อ้างว่าขณะที่เขาพยายามหาทางกลับที่พักที่เพอร์ไรส์ในตอนนั้นเริ่มจะค่ำแล้ว เขากลัวว่าจะหลงทางอยู่ในป่า จึงเร่งรีบกลับที่พัก เขาเห็นเหมือนมีคนกำลังเดินจะเข้ามาหา แต่เมื่อสิ่งนั้นเข้ามาใกล้ในระยะประมาณ 150 ฟุต เขากลับเห็นว่ามันไม่ใช่คน แต่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ตัวใหญ่คล้ายลิงเอฟสูงราวๆ6 ฟุต มีแขนทั้งสองข้างยาวถึงหัวเข่า เขาจึงร้องด้วยความตกใจและออกวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต สัตว์ตัวนั้นก็คงตกใจกลัวเหมือนกัน จึงวิ่งหนีไป เมื่อกลับมาถึงที่พัก เขาได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ตำรวจฟัง และกลายเป็นข่าวขึ้นมา ปี 1973 ในปลายฤดูหนาว ตำรวจตรวจป่าที่สิกขิมรายงานว่าเขาถูกเยติโจมตีระหว่างปฏิบัติหน้าที่อยู่ แต่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเดือนมกราคม นายตำรวจตรวจป่าที่ชื่อดาราซิงห์เล่าว่า ขณะที่กำลังตรวจป่าอยู่พลันได้ยินเสียงร้องแปลกๆดังขึ้น แล้วก็เห็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ดูคล้ายคนมีขนยาวรุงรังพุ่งตัวเข้ามาทำร้ายเขา มันได้หักกิ่งไม้กิ่งใหญ่ขว้างใส่เขา แต่เขาหลบทัน แล้วมันก็วิ่งหายไป นักวิทยาศาสตร์ที่สถาบันสมิธโซเนียน ในกรุงวอชิงตันดีซีไม่แน่ใจว่าเยติเป็นสัตว์ที่มีจริง เพราะไม่มีหลักฐานเป็นตัวตนที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นซากหรือโครงกระดูก แม้สิ่งที่พบก็ยืนยันไม่ได้ว่าเป็นของเยติ การล่าการค้นหาของคณะสำรวจต่างๆ ก็ไม่พบอะไร และรูปถ่ายรอยเท้าก็เป็นหลักฐานที่ไม่เพียงพอ เพราะอาจจะเป็นของสัตว์อื่น และอาจจะมีคนปลอมแปลงขึ้นได้เพื่อความดัง ส่วนชาวพื้นเมืองประมาณ 10 ล้านกว่าคน อันได้แก่ชาวทิเบต ชาวเนปาล ชาวสิกขิม ชาวเชอปา และชาวอินเดียทางเหนือ เชื่อว่าเยติมีอยู่จริง และอธิบายว่ามันเป็นมนุษย์ลิงใหญ่ที่มีความสูง 5-7 ฟุต พร้อมด้วยขนสีน้ำตาลไปจนกระทั่งดำ มีหน้าตาคล้ายลิง มีขากรรไกรแข็งแรง ไม่มีเขี้ยว ไม่มีหาง และมีแขนสองแขนที่ยาวถึงหัวเข่า จากการวัดรอยเท้าของเยติครั้งหนึ่ง พบว่ายาว 35 เซนติเมตร กว้าง 18 เซนติเมตร เจฟฟรีย์ แมคนิลี นักแมมมอธวิทยาชาวอเมริกัน อธิบายว่าเยติอาจเป็นลูกหลานพงพันธุ์ที่หลงเหลืออยู่ของลิงใหญ่ไจแอนท์โพพิเทคัส ที่ไปอาศัยอยู่ตามภูเขาเพื่อหลบหลีกจากการรุกรานการล่าของมนุษย์ดึกดำบรรพ์ จากรายงานการพบเห็นเยติต่างๆ พอจะสรุปลักษณะของเยติได้ดังนี้ เยติเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ มีลักษณะคล้ายลิงเอฟ มีสองเท้า ไม่มีหาง ไม่มีเขี้ยว เดินตัวตรง มีแขนยาวถึงหัวเข่า มีขนรุงรังทั่วตัวเอาไว้กันความหนาวเย็นของอากาศ มีขนตั้งแต่สีน้ำตาล แดง จนถึงดำ โดยปกติเคลื่อนไหวช้าและขี้อาย พอเจอหน้าคนก็จะวิ่งหนี เยติเป็นสัตว์กินเนื้อและพืช ในบางครั้งจึงปรากฏออกมาเป็นข่าวว่าเยติเข้าไปลักขโมยสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านมากินเป็นอาหารแล้วทิ้งซากให้คนเห็น มีในสถิติเหมือนกันว่าเยติเคยทำร้ายผู้คน แต่คนที่ตายเพราะเยติก็ยังมีน้อยมาก เช่นเดียวกันมีการปรากฏว่ามันเคยลักพาตัวผู้คนไป แต่ไม่ได้ทำอันตรายจนถึงชีวิตแต่อย่างใด ส่วนมูลอุจจาระที่เชื่อว่าเป็นของเยติ นักวิทยาศาสตร์ได้วิจัยดูแล้ว และบอกว่าอาจเป็นของสัตว์ชนิดอื่น ๆ ที่อาศัยอยู่แถบเทือกเขาหิมาลัยก็เป็นได้ ลักษณะการพบเห็นเยติจะเป็นแบบพบเห็นมันอยู่ตามลำพังทำให้เชื่อว่าเยติมีนิสัยไม่อยู่รวมกัน แต่อาจจะใช้ชีวิตอยู่เป็นคู่ ตัวผู้และตัวเมียอยู่ด้วยกัน และอาจมีลูกรวมอยู่ด้วยคล้ายระบบครอบครัวของมนุษย์เรา พอลูกเยติเติบโตขึ้นก็จะแยกย้ายไปอยู่ตามลำพัง แล้วหาคู่สืบพงศ์พันธุ์ต่อไป และที่นักวิทยาศาสตร์บางท่านกล่าวว่าเยติอาจจะเป็นพงพันธุ์ลิงใหญ่ดึกดำบรรพ์ที่ยังหลงเหลืออยู่ดำรงพันธุ์สืบต่อๆกันมา ไม่สูญพันธุ์ไปเหมือนสัตว์บางชนิด ก็เพราะพวกนี้อาจมีความฉลาดกว่าสัตว์พวกอื่นๆ จึงได้หลบหนีการรุกรานการล่าของมนุษย์เราเมื่อครั้งดึกดำบรรพ์ไปหลบซ่อนอาศัยอยู่ตามภูเขาสูงตามป่าลึก ซึ่งก็อยู่ห่างไกลจากสังคมของมนุษย์ นอกจากนี้เยติใช่ว่าจะมีพบเฉพาะแถบเทือกเขาหิมาลัยเท่านั้น มีรายงานการพบสัตว์คล้ายๆเยติในไซบีเรียและจีน ในมองโกเลียก็เคยมีผู้พบเห็น นอกจากชาวตะวันตกจะสนใจเยติแล้ว รัฐบาลโซเวียตก็สนใจเรื่องนี้ด้วย ถึงกับเคยส่งคณะนักสำรวจไปค้นหาเยติแถบเทือกเขาหิมาลัยในไซบีเรียและในมองโกเลีย ศาสตราจารย์ยูริส ฟอสนีได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะกรรมการสอบสวนการพบเห็นสัตว์คล้ายเยติในไซบีเรีย แต่ก็ไม่ปรากฏผลอะไรออกมา ในทวีปอเมริกาตอนเหนือแถบตะวันตกของแคนาดา และตะวันตกเฉียงเหนือของสหรัฐ มีสัตว์คล้ายๆเยติที่เรียกว่าไอ้ตีนโตหรือบิ๊กฟุตซึ่งก็เกรียวกราวมีชื่อเสียงรู้จักกันดีในอเมริกาใต้พอๆกับเยติ แถบเทือกเขาแอนดีสและในป่าทึบต่างๆ ก็มีการกล่าวขานกัน ถึงการพบเห็นสัตว์คล้ายเยติที่เรียกว่าโมโนกรอม น่าแปลกที่มีรายงานการพบเห็นสัตว์คล้ายเยติ ตั้งแต่ในเอเชียกลาง ไซบีเรีย จนถึงในทวีปอเมริกาทั้งตอนเหนือและตอนใต้ เป็นไปได้จริงๆ หรือไม่ มันคือพงพันธุ์ที่เหลืออยู่ของลิงใหญ่ไจแอนท์โทปิเทคัส อย่างที่นักวิทยาศาสตร์บางท่านได้อธิบาย แต่อย่างไรก็ตามเราไม่อาจตัดสินใจเชื่อได้โดยเด็ดขาดว่ามีจริงหรือไม่ นอกจากจะรอให้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวมันเองเท่านั้น อย่าลืมกด SUBSCRIBE เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืด และถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ให้พี่นานาด้วยนะคะ